กราบสวัสดีครับสายบ้าหนังทุกๆท่านวันนี้ผมมีหนังเก่าแนววินเทจเกี่ยวกับดนตรีมา spoil ให้ทุกท่านฟังครับเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่หลงใหลในซุ้มเสียงสำเนียงของดนตรีบลูทั้งๆที่เขาเองก็เรียนกีตาร์คลาสสิกอยู่แล้ว เขาได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติของโรเบิร์ตจอห์นสันราชาเพลงบลูในตำนานเขาตามหาเพลงที่หายไปของโรเบิร์ตจอห์นสันอีกเพลงหนึ่ง เพลงของโรเบิร์ตจอห์นสันมียี่สิบเก้าเพลงแต่ทว่ามันควรจะมีสามสิบเพลงมันหายไปไหนและใครคือคนที่รู้ว่ามันอยู่ไหนเขาจะตามหามันเจอไหมแต่ก่อนจะมารับฟังรับชมผม spoil ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมก่อนนะครับ โรเบิร์ตจอห์นสันมือกีตาร์เพลงบลูในตำนานคนหนึ่งและมีเรื่องเล่ากันว่าเขาได้ไปที่ถนนที่เรียกกันว่า Crossroads เขาทำสัญญากับ Devil ซึ่งแลกมาด้วยชื่อเสียงและเงินตราเพลงที่เขาได้อัดไว้นั้นมีทั้งหมดยี่สิบเก้าเพลงหลังจากนั้นเขาก็จากโลกนี้ไปในวัยเพียงยี่สิบเจ็ดปีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อยูจีนได้หาข้อมูลและค้นพบว่าคนที่ชื่อวิลลี่บาวได้รู้ว่าเพลงสุดท้ายเพลงที่สามสิบอยู่ที่ไหนเพราะเขาคือเพื่อนของโรเบิร์ตจอห์นสันและพบรูปถ่ายที่มีวิลลี่ถ่ายคู่กับโรเบิร์ตจอห์นสัน เมื่อถึงชั่วโมงที่ได้สอบกีตาร์คลาสสิกและเขาเล่นเพลงโมเสสคลาสสิกท่อนจบนั้นเองเขาได้ improvise โน้ตบลูจบตอนหลัง ก็คือการเล่นคลาสสิกอาจารย์จะบอกอยู่เสมอว่าเราควรเล่นต้นฉบับเพื่อให้เกียรติเจ้าของเพลงแต่ว่ายูจีนมีดีไซน์ไอเดียในการคิดรูปแบบในการเล่น improvise ในแบบผสมผสานของตัวเองลงไป แต่อาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยครับได้เรียกยูจีนมาและบอกว่าระเบียบวินัยของมือกีตาร์คลาสสิกเป็นสิ่งสำคัญเข้มงวดมากถ้าเธอยังดื้อเล่นในแบบอื่นอยู่เท่ากับเป็นการทำลายความสามารถของเธอเอง แต่ยูจีนก็กลับพูดออกมาว่าแล้วถ้าการเล่นอย่างอื่นมันก็เป็นความสามารถของผมละครับ อาจารย์ก็บอกนะครับดนตรีในแบบดั้งเดิมคือวัฒนธรรมมันดีอยู่แล้วไม่ควรไปเปลี่ยนมันเธอเกิดมาเพื่อมันอาจารย์ก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าตอนนี้เธอออกนอกโรงเรียนตอนไหนก็ได้นะในชั่วโมงนี้ในคาบเรียนนี้ลองไปหาที่บรรยากาศดีๆแล้วก็ลองสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนดนตรีคลาสสิกให้กับตัวเองดูหวังว่าอาจารย์จะได้เห็นอะไรพิเศษพิเศษในครั้งใหม่ของเธอนะ ตัดมายูจีนได้ไปตามหาวิลลี่บาวที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วยของเรือนจำนักโทษแต่วิลลี่บาวกลับบอกว่าเขาไม่รู้จักใครและไม่ต้องการอยากพบใครด้วยนะในตอนนี้ แต่ยูจีนเขาได้ยินเสียงฮาร์โมนิก้าดังออกมาจากห้องหนึ่ง ผมขอเพิ่มเติมให้กับคนที่ยังไม่รู้จักฮาร์โมนิก้าหรือรู้จักกันในชื่ออื่นๆว่า blue harp และหีบเพลงปากฮาร์โมนิก้าจัดอยู่ในประเภท woodwind หรือเครื่องลมไม้เล่นด้วยวิธีการเป่าและดูดเขาแค่สงสัยว่าอาจจะเป็นวิลลี่บาวเขาจึงได้สมัครทำงานเพื่อที่จะได้เข้าใกล้กับวิลลี่เพื่ออยากรู้เพลงสุดท้ายนั้นอยู่ที่ไหน วันแรกยูจีนก็เดินมาย่องย่องมองมองวิลลี่ก็แอบมองเห็นในกระจกนะครับและถามกลับว่านายต้องการอะไรหรือเปล่าฉันทำห้องสกปรกหรอ ยูจีนก็ถามนะครับคุณน่ะคือวิลลี่ใช่ไหมครับผมได้ยินคุณเป่าฮาร์โมนิก้าอยู่ผมเลยอยากเข้ามาทักทายวิลลี่ก็ถามนายอ่ะเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกหรอใช่ครับผมงั้นก็ไปได้แล้วฉันอ่ะจะอยู่คนเดียวตอนนี้ก็ปล่อยฉันไว้เถอะยูจีนก็บอกนะครับว่ามีอะไรก็ให้ผมช่วยได้นะวิลลี่ก็พยายามไล่ออกไปจากนั้นยูจีนก็ยาวเลยครับบอกประวัติของวิลลี่มาหมดเลยครับบอกว่าคุณน่ะเคยเล่นอยู่วงฟิลตันใช่ไหมและคุณก็เคยเป็นเพื่อนกับโรเบิร์ตจอห์นสันด้วยวิลลี่บาวก็บอกนะครับใครๆก็ชื่อวิลลี่บาวได้พนักงานเคาน์เตอร์ก็ชื่อวิลลี่บาวได้ แหมกวนโออีกนะลุง แต่ยูจีนก็บอกนะครับไม่ใช่ได้ไงเพราะคุณน่ะยังเป่าฮาร์โมนิก้าอยู่เลยต้องใช่แน่ๆวิลลี่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับและทำหน้าตาสงสัยนิดๆไอเด็กคนนี้อ่ะมันไปหาข้อมูลของฉันมาจริงๆหรอตัดมาเขาสองคนก็ได้มาพบกันอีกแต่รอบนี้ยูจีนได้เอาของฝากมาให้ลุงวิลลี่ด้วยนะก็คือรูปถ่ายของลุงวิลลี่ที่ถ่ายคู่กับโรเบิร์ตจอห์นสันแหมจะโชว์ว่าไปหาข้อมูลมาว่างั้นและวิลลี่เขาก็นึกย้อนกลับไปว่าเขาเองก็เคยทำสัญญาที่อยากจะเก่งและโด่งดังเหมือนอย่างกับโรเบิร์ตจอห์นสัน ที่ตรงนั้นเขาได้ทำสัญญากับชายปริศนาชายคนหนึ่งถามเขาว่าคุณคิดอะไรอยู่วิลลี่บาวคุณอยากจะเก่งเหมือนตำนานโรเบิร์ตจอห์นสันใช่ไหมอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองงั้นก็บอกราตรีสวัสดิ์วิญญาณของนายได้เลยไอ้หนู จากนั้นเขาก็เอาสัญญาให้วิลลี่เซ็นและบอกวิลลี่ว่ามาที่นี่ก่อนเที่ยงคืนและนายจะได้เรียนดนตรีกับเขา และเขาก็ยังเอาเงินอันน้อยนิดของวิลลี่ที่เหลืออยู่แค่สองเหรียญไปอีกนะและบอกว่าฉันจะเอาไปเติมน้ำมันแหมใจคอ และตัดมาที่ฉากนี้ยูจีนครับเดินตรงเข้ามาพร้อมกับเปิดเคสกีตาร์ของเขาและจับกีตาร์ออกมาเพื่อที่จะโชว์บรรเลงเพลงให้ลุงวิลลี่ฟัง ลุงวิลลี่ก็ได้ถามยูจีนไปว่าฉันอยากรู้ว่าตอนที่นายอยู่ฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดของนายอะที่บ้านนายอะ นายเล่นดนตรีหรือเปล่าหรือว่านอนขี้เกียจอยู่บ้านเฉยๆฉากนี้ลุงวิลลี่ดูเหมือนเขาจะสนใจยูจีนขึ้นมาแล้วนะครับ ยูจีนไม่รอช้ารีบบรรเลงเพลงของลุงวิลลี่ออกมาที่ลุงวิลลี่เองเป็นคนแต่ง วิลลี่เขาก็บอกนะครับนายเล่นดีนะแต่ว่ายังไม่เท่าขี้เล็บของโรเบิร์ตจอห์นสันหรอก และขณะนั้นยูจีนก็ถามขึ้นมาว่าลุงวิลลี่คุณรู้จักเพลงที่โรเบิร์ตจอห์นสันไม่ได้อัดในวันนั้นใช่ไหมคุณสามารถสอนผมได้ไหมครับลุงวิลลี่ก็บอกนะอย่าหวังเลยไอ้หนู ยูจีนมันก็บอกนะครับเราสามารถอัดเพลงนี้ด้วยกันได้ถ้าคุณสอนผมเรามาทำเพลงเปิดซิงเกิลใหม่ด้วยกันไหมแต่ลุงวิลลี่ก็ได้พูดตัดขึ้นมาว่าพาฉันออกไปจากที่นี่พาฉันไปที่บ้านเกิดของฉันถ้าพาฉันออกไปได้ฉันจะให้เพลงนั้นกับนายฉันจะสอนเพลงนั้นให้กับนาย ยูจีนมันก็บอกนะครับคุณจะให้ผมพาแหกคุกโรงพยาบาลให้ผมโดนตำรวจจับหรอขาคุณก็ยังเดินไม่ได้คุณยังนั่งรถเข็นอยู่เลยลุงวิลลี่ก็เลยลุกขึ้นยืนโชว์นะครับและบอกว่าฉันน่ะอยากออกไปจากที่นี่ฉันเบื่อเต็มทนแล้วฉันยังทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างนะฉันน่ะมีเมียมาแล้วสี่คนน่ะฉันจะมีอีกกี่คนก็ได้คนไหนไม่โอเคฉันก็แค่เลิกไปชิวๆแหมจัสตินบีเบอร์ยังยอมใจเลยคำพูดคำจาของตาแก่คนนี้ยูจีนครับก็ต้องยอมพาลุงไปเพราะเขาก็อยากได้เพลงนั้นมากและอยากให้วิลลี่สอนเพลงสุดท้ายนั้นให้แก่เขายูจีนก็ได้บอกวิลลี่นะพรุ่งนี้ตีห้าคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมเราจะไปมิสซิสซิปปี้กันลุงดีใจ dance ไปหนึ่ง step พร้อมกับเป่าฮาร์โมนิก้าสุดโปรดของตัวเอง และตัดมาที่ยูจีนได้มาตามนัดวิลลี่ก็แต่งตัวหล่อเลยครับใส่สูทซะด้วยนะระหว่างนั้นผู้คุมได้เห็นและวิ่งไล่ตามพวกเขาลงมา และดูเหมือนว่าจังหวะนั้นเขาจะไม่รอดมีรถตำรวจวิ่งเปิดไฟหวอขี่ตรงมาหาพวกเขา อ้าวรอดซะงั้นผ่านไปเฉยเลยอะ พอมาถึงที่สถานีรถโดยสารวิลลี่ให้ยูจีนไปซื้อตั๋วโดยสารแต่ขนาดนั้นก็มีผู้หญิงสองคนเดินผ่านมาแหมสายตาลุงก็ยังไม่ทิ้งลายเลยนะเห็นสาวๆไม่ได้เลย และขนาดนั้นที่วิลลี่ยูจีนอยู่บนรถโดยสารวิลลี่ก็ได้พูดถึงเรื่องราวที่เขาเคยกินเคยเที่ยวกับโรเบิร์ตจอห์นสันมาและยูจีนก็พูดขึ้นมาว่าแต่คุณก็เคยทำสัญญาเหมือนกับโรเบิร์ตจอห์นสันนี่และวิลลี่ก็บอกนะใช่ฉันทำสัญญาแบบเขาตั้งแต่ที่เขาบอกฉันและฉันก็ได้ชื่อเสียงได้ความสำเร็จแต่ต้องแลกกับการที่ต้องไปอยู่สถานดัดสันดานจนกระทั่งได้ติดคุกเพราะลุงวิลลี่เองไปยิงคนตายมาคนที่ตายก็คือเพื่อนของเขาเองที่อดีตเคยเป็นมือกีตาร์วงเดียวกันกับเขาเพราะเขาเอาเงินของวงไปลุงวิลลี่ก็เลยปิดฉากมือกีตาร์วงของเขาพอมาถึงสถานีรถโดยสารอีกแห่งหนึ่งเพราะต้องไปอีกไกลหลายไมล์นะครับยูจีนได้ถามให้วิลลี่เอาเงินมาจ่ายค่าตั๋วโดยสารแต่พอวิลลี่ยื่นให้กับยูจีนยูจีนนับเงินออกมาคือแบบเป็นปึกๆเลยนะลุงวิลลี่แกเหลี่ยมครับมีแค่สี่สิบเหรียญใส่กระดาษให้ดูเยอะๆแต่เงินก็ไม่พอค่าตั๋วโดยสารแต่ยุคสมัยนี้เปลี่ยนไปเขาโบกรถสไตล์ของลุงวิลลี่แฮปปี้บูแมนคือการโบกรถติดไปกับคนอื่นที่ผ่านไปผ่านมา แน่นอนครับพวกเขาสองคนก็ต้องอาศัยไปกับรถคนอื่นแต่ก็ต้องลงก่อนเพราะรถที่พวกเขาได้ติดมาด้วยไปคนละเส้นทางกับพวกเขา ตัดมาฉากนี้ลุงโคตรเท่เลยรถไฟวิ่งผ่านมาลุงวิลลี่ได้ยินเสียงรถไฟและเอาฮาร์โมนิก้าออกมา improvise ตามเสียงรถไฟ Country Blue Man จริงๆครับฉากนี้และยูจีนครับอยากโชว์การ improvise บ้างแต่กลับโดนลุงวิลลี่ด่าเพลงที่หายไปเนี่ยให้นายเล่นคงแย่แค่นายเลียนแบบเสียง improvise เสียงรถไฟอ่ะนายยังทำไม่ได้เลยและยูจีนมันก็พูดออกมาว่าถ้างั้นอ่ะผมอ่ะอยากจะเก่งเหมือนคุณผมคงต้องไปที่สี่แยกครอสโรดและทำสัญญาแบบคุณมันคงจะทำให้ผมเก่งและดีขึ้น พอพูดเสร็จวิลลี่ครับตบหน้าอย่างแรงและพูดว่าอย่าพูดแบบนี้อีกนะและตัดมาพวกเขาได้มาซื้อกีตาร์ด้วยการใช้นาฬิกาของยูจีนที่ขายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ที่แม่ของเขาเป็นคนซื้อให้กีตาร์ตัวนี้มีราคา สามร้อย เหรียญซึ่งมันมากพอที่จะซื้อกีตาร์ตัวนี้รวมพร้อมกับแอมป์ได้ในราคาแค่ สามร้อย เหรียญวิลลี่ก็บอกนะครับการที่จะเป็นบลูแมนต้องมีกีตาร์ไฟฟ้าแอมป์ติดเท่ๆเดินพกพาไปไหนมาไหนได้และก็ให้วิลลี่ใช้สไลด์ด้วยนะครับต่อมาพวกเขาได้เดินไปตามทางและเข้าไปหลบฝนที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง และพวกเขาสองคนก็ได้พบกับแม่สาวตูดงอนกำลังใส่เสื้ออยู่ที่ชื่อว่าฟรานเซสผมขอเรียกเธอว่าแม่สาวตูดงอนละกันนะครับเธอหนีออกจากบ้านเพราะผู้ชายที่เธอลืมไม่ได้สักทีเธอก็ได้เอามีดขึ้นมาขู่และบอกให้วิลลี่และยูจีนย้ายก้นพวกแกออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้แต่วิลลี่ก็ได้แย่งมีดแต่ก็ไม่มีอะไรนะครับวิลลี่ก็ได้ด่าว่าเอามีดมาจ่อคนแก่ที่ไม่มีทางสู้และยังมาไล่ให้ฉันออกไปทั้งๆที่ข้างนอกฝนมันก็ยังตกอยู่นะและเธอก็ถามพวกคุณชื่ออะไรและมาจากที่ไหนกันยูจีนของเราครับก็ได้บอกว่าพวกเราคือบลูแมนพวกเราเป็นวณิพก และเธอก็บอกว่าฉันน่ะมาจากฟิลาเดลเฟียและกำลังจะไป แอล เอ เพื่อที่จะไปเป็นนักเต้นที่นั่นและในขณะนั้นเธอกำลังจะไปจากบ้านหลังนี้ยูจีนกับวิลลี่ได้แอบตามไปด้วยนะพอรู้ว่าถ้าอยู่กับเธอจะเดินทางไปถึงเมืองที่พวกเขาไปได้เร็วขึ้นตัดมาครับวิลลี่กับยูจีนก็กำลังเปิดหมวกบรรเลงเพลงอยู่หน้าผับแห่งหนึ่งและมีชายคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นผู้จัดการร้านก็ได้เข้ามาต่อว่าให้ออกไปจากหน้าร้านของฉันแต่ยูจีนก็เถียงเถียงต่อว่านิดหน่อยนะครับและผู้จัดการร้านครับก็ได้ตัดบทพูดขึ้นมาว่าถ้านายไม่ไปเดี๋ยวนี้ฉันจะเดินเข้าไปในออฟฟิศฉันและเอาจุดสามแปดออกมาเป่าหัวนายสองคนซะและขณะนั้นที่เขาสองคนกำลังนั่ง improvise กันอยู่ข้างถังขยะช่างเป็นภาพที่คลาสสิกวินเทจมากฉากนี้และเขาสองคนก็ได้เห็นแม่สาวตูดงอนที่ได้เจอกับพวกเขาในบ้านร้างก็ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะเอาตัวเข้าแลกกับผู้จัดการผับที่วิลลี่กับยูจีนไปเปิดหมวกแต่ขณะนั้นยูจีนก็ได้มาเคาะประตูและเธอเองก็คิดแผนออกพอดีนะครับให้ยูจีนไปแอบและรอเขาออกมาจากห้องน้ำพอเขาออกมาให้ยูจีนปล่อยหมัดจัดการเขาระหว่างที่เขาออกมาจากห้องน้ำและจากนั้นวิลลี่ก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยอีกแรงด้วยการชี้ปืนขู่ไปที่ผู้จัดการผับย้อนกลับไปตอนที่ยูจีนกับวิลลี่ได้อยู่ที่ร้านรับซื้อขายของเก่าที่ยูจีนได้ซื้อกีตาร์มานาฬิกาของเขาที่ขายได้มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญกีตาร์ในราคา สามร้อย เหรียญและอีก แปดร้อย เหรียญด้วยความเก่าเกมของลุงวิลลี่เลยได้ซื้อปืนเก็บไว้ป้องกันตัวและพวกเขาก็ได้เอาเงินกับกุญแจรถของผู้จัดการผับไปด้วยนะครับแต่วิลลี่ก็ได้บอกนะฉันจะไม่เอารถนายไปไหนหรอกแต่นายจะพบมันในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าที่สถานีรถไฟโดยสารแจ็คสันเวลฟลอริดา แต่ว่าวิลลี่ครับไม่ได้เอารถไปคืนนะครับแต่เอารถไปทำลายหลักฐาน และเขาก็ไปนอนอยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่งขณะที่วิลลี่ดูเหมือนว่าเขาจะเหนื่อยล้าก็ได้บอกกับยูจีนว่าฉันเหนื่อยแล้วฉันอยากพักผ่อนนายอย่ามากวนฉันนะวิลลี่เขาอาจจะให้ยูจีนได้อยู่กับสาวตูดงอนกันสองต่อสองเพราะตั้งแต่ที่ยูจีนเข้าไปช่วยสาวตูดงอนคนนั้นก็ดูเหมือนว่าเขาได้ชอบเธอแล้วแต่ยูจีนกับสาวตูดงอนคนนี้ก็ได้ทะเลาะกันนิดหน่อยถึงความไม่ไว้ใจและได้ถามยูจีนว่านายเชื่อเขาหรอว่าเขาคือวิลลี่บาวจริงๆเขาอาจจะโกหกเธอให้เธอพาหนีออกมาจากที่ศูนย์ผู้ป่วยเรือนจำเฉยๆก็ได้แต่ยูจีนก็ได้ตะคอกใส่ว่าเธอจะรู้อะไรเขาคือวิลลี่บาวจริงๆเขาคือเพื่อนของโรเบิร์ตจอห์นสันฉันอ่านประวัติเขามาแล้วและเธอดูเหมือนจะงอนงอนยูจีนแต่ยูจีนก็ได้ขึ้นไปง้อเธอนะแล้วก็บอกเธอว่าฉันชอบเธอจริงๆนะ จากนั้นก็สลับเฮ้ยกัน หลังจากนั้นตำรวจได้เข้ามาแบบเงียบๆและได้จับพวกเขาทั้งสามคนไปแล้วตำรวจได้พูดมาว่าตอนนี้ฉันกำลังอารมณ์ดีฉันจะปล่อยพวกนายไปพวกนายรีบไปซะ ตัดมาที่พวกเขาทั้งสามคนอยู่ที่ผับแห่งหนึ่งวิลลี่ก็บอกยูจีนว่านายลองเข้าไปในผับแล้วสั่งอะไรกินสักอย่างแล้วก็เอากีตาร์ออกมาเล่นวิลลี่ก็ยังเอาปืนให้เขาพกไปอีกนะเพราะอาจจะเกิดเหตุบางอย่างกับเขาได้ วิลลี่อาจจะทดสอบความแข็งแกร่งจิตใจของยูจีนเรื่องความรักความกล้าหาญเขาพร้อมที่จะปกป้องหญิงสาวของเขาได้หรือเปล่ายูจีนเริ่มทำหน้าเซ็งๆและบอกว่าผมอ่ะอาจจะโดนจับเพราะคุณและตอนนี้ยูจีนก็โมโหและได้พูดเหมือนที่สาวตูดงอนได้บอกกับเขาก่อนหน้านี้ว่าคุณอาจไม่ใช่วิลลี่บาวก็ได้นะบางทีผมอาจจะคิดไปเองผมไม่น่าพาคุณหนีออกมาเลยผมอะโง่เองและวิลลี่ก็เดินหนีแยกกันออกมานะครับวิลลี่ก็ได้เข้าไปในผับคนดำที่อยู่ตรงกันข้ามพอยูจีนเข้าไปในผับก็โดนเจ้าของร้านไล่ออกมาเพราะดันสั่งเหล้ากินแล้วไม่มีเงินจ่ายจะโชว์เก๋าว่าคือบลูแมนจะเล่นกีตาร์แทนค่าเหล้าด้วยนะแต่เจ้าของร้านก็ไม่สนใจและบอกว่านายรีบดื่มแก้วนี้แล้วก็ออกไปซะ แต่ขณะนั้นเองแม่สาวตูดงอนได้ฉกกระเป๋าตังของผู้ชายในผับไปเรื่องเลยเกิดความวุ่นวายยูจีนเห็นเหตุการณ์เลยเข้ามาช่วยก็เกิดการชกต่อยเกิดขึ้นสาวตูดงอนก็รู้ว่ายูจีนมีปืนพยายามบังคับให้ยูจีนต่อสู้นะแต่เจ้าของร้านก็มีปืนเหมือนกันยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าครับแล้วก็ถามสาวตูดงอนว่าเธอเอากระเป๋าตังไปหรือเปล่าและเธอก็ทำหน้าซีดแล้วก็หยิบกระเป๋าเงินออกมาคืนตัดมาที่วิลลี่กำลังนั่งโม้ว่าเขาคือวิลลี่บาวศิลปินในตำนานอยู่กับสาวในผับหลังจากนั้นยูจีนกับสาวตูดงอนก็เดินเข้ามาในผับที่วิลลี่อยู่แต่คนในผับเดินตรงเข้ามาหาเรื่องพวกเขาและถามยูจีนว่านายเพิ่งเข้าไปในผับที่อยู่ตรงข้ามไม่ใช่หรอแล้วนายเข้ามาที่นี่ทำไมที่นี่มันผับของคนผิวสีแต่สาวตูดงอนก็ได้บอกว่าเรามาตามหาเพื่อนของเราเพื่อนของเราอยู่ในผับนี้ทุกคนก็เหมือนจะไม่พอใจนะครับจากนั้นวิลลี่ก็ได้เห็นเหตุการณ์วิ่งขึ้นไปบนเวทีพร้อมกับเป่าฮาร์โมนิก้าต้อนรับยูจีนให้ขึ้นมาทำการแสดงที่บนเวทีและหลังจากนั้นเขาทั้งสองคนก็ได้บรรเลงเพลงบลูกันอย่างเมามันทำให้คนในผับสนุกสนานตัดฉากมาที่ตอนนี้ยูจีนกำลังหลงตัวเองยูจีนได้คิดว่าวิลลี่จะสอนเพลงที่หายไปให้กับเขาแล้ว วิลลี่ได้เดินเข้ามาและบอกว่านายอย่ามัวแต่จูจีกับสาวตูดงอนของนายเลยเอาเวลาตรงนี้ไปซ้อมดนตรีดีกว่ายูจีนก็น้อยใจนะวิลลี่ไม่เคยชมเขาเลยและก็ได้มีปากเสียงกันครับจากนั้นวิลลี่ก็เดินออกไปขณะที่ยูจีนกำลังนอนอยู่สาวตูดงอนของเขากำลังจะไป แอล เอ แล้ววิลลี่ก็เอาเงินให้เธอติดตัวไปพร้อมกับบอกว่าอย่าไปก่อความวุ่นวายที่ไหนอีกและอย่าไปเอาตัวเข้าแลกเพื่อหาทางไปวันๆแล้วเธอก็เดินจากไปตามทางของเธอตัดฉากมาก็ไม่เห็นสาวตูดงอนแล้วยูจีนก็ได้ถามวิลลี่ว่าเธออยู่ไหนยูจีนก็เดินออกไปดูข้างนอกและได้รู้ว่าเธอไป แอล เอ แล้ว และจากนั้นยูจีนก็ได้นั่งกินเหล้ากับลุงวิลลี่และวิลลี่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าผู้ชายคนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าความเป็นบลูนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่ากับความรู้สึกเสียใจในความผิดที่เขาทำต่อผู้หญิงคนที่เขารัก ยูจีนได้มองไปที่กีตาร์และถามวิลลี่ว่ากำลังจะสอนเพลงนั้นให้ผมใช่ไหมครับแต่วิลลี่บอกว่าไม่มีเพลงอะไรทั้งนั้นเพราะวิลลี่เขาแค่อยากจะออกมาจากที่นี่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้นแค่นั้นเอง วิลลี่ก็ได้บอกว่าโรเบิร์ตจอห์นสันแต่งเพลงมา ยี่สิบเก้า เพลงมันก็พอแล้วเพลงที่ สามสิบ นายต้องเป็นคนแต่งมันเอง และยูจีนก็ได้หยิบกีตาร์ขึ้นมาพร้อมกับเล่นโน้ตบลูกับจังหวะแห่งความเศร้าที่เขาเพิ่งอกหักจากแม่ก้นงามว้า ยูจีนช่างน่าสงสารยิ่งนัก และนี่แหละครับคือสิ่งที่วิลลี่ต้องการให้ยูจีนถ่ายทอดอารมณ์มันออกมาจากบทความที่ตัวเองกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้และวิลลี่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขาเล่นมันได้แล้วจริงๆเขาทำมันได้แล้วตัดมาวิลลี่กับยูจีนอยู่ที่ถนนที่เรียกกันว่าคอสโรดจากนั้นวิลลี่ให้ยูจีนเดินไปเล่นกีตาร์ตรงต้นไม้เล่นอะไรก็ได้เล่นเพลงอะไรก็ได้สักท่อนเล่นมันไปเรื่อยๆถ้าเธอเล่นมันได้ดีจะมีชายปริศนาเดินเข้ามาหาเธอและชายปริศนาก็ปรากฏตัวและเดินเข้ามาหาวิลลี่วิลลี่ก็ขอให้เขายกเลิกสัญญาชายคนนี้ก็บอกว่าถ้าอยากยกเลิกสัญญาต้องมาแข่ง battle กีตาร์กันแต่ว่าวิลลี่เขาไม่ได้เล่นกีตาร์ยูจีนก็เลยอาสาเป็นคนแข่งเองพอมาถึงผับก็เจอเข้ากับแจ็คบัตเลอร์มือกีตาร์ที่ฝีมือโหดสุดในย่านนี้ดวลกันเริ่มแรกมาพี่แจ็คบัตเลอร์ก็ rhythm คอร์ดมาแบบดุดันพร้อมท่าเต้นเย้ายวนย่องย่องเข้ามาแบบกวนโอยด้วยนะทำเอาสีหน้าของยูจีนซีดกันไปเลยทีเดียวแต่ยูจีนก็ไม่ยอมแพ้พร้อมกับทำได้ดีทีเดียวนะครับและหลังจากนั้นแจ็คต้องถอดเสื้อของเขาออกมาเสียงดนตรีก็ดังขึ้นไม่มีใครยอมใครแจ็คบัตเลอร์โซโล่บลูแบบ rock and roll ที่ปั่นแบบดุเดือดทำเอาตาผมเองมองแทบไม่ทันและใช้ท่าเต้นฉีกขาแบบ หกสิบ องศาทำเอาจุกไข่กันเลยทีเดียวและลุงวิลลี่ได้เห็นท่าว่ายูจีนจะสู้ไม่ได้กับท่าเต้นฉีกขาของแจ็คบัตเลอร์เลยเข้ามาช่วยเป่าฮาร์โมนิก้าและโยกเบาๆ entertain ยูจีนอยู่ข้างๆจนไปถึงช็อตดนตรีหยุดหมดอีกครั้งดวลกันแบบว่าพี่แจ็คบัตเลอร์ใช้เสียงเขย่าสายเสียงแตกบี้นิดๆ sound หลุดออกนอกจักรวาลไปแล้วคนดูตบมือชอบกันทั้งบาร์เลยแต่หลังจากนั้นยูจีนของเรามีหรือจะยอมได้โชว์โน้ตคลาสสิกกับการเชื่อมคอร์ดแบบที่เขาเรียนมาผสมผสานกับบลูที่เขาได้เรียนรู้มาตลอดที่อยู่กับลุงวิลลี่ไล่สเกลจบแบบสมบูรณ์แบบด้วยนะครับ จนแจ็คบัสเลอร์ก็พยายามเล่นลูกที่ยูจีนเล่นแต่เล่นไม่ได้เพราะ fret กีตาร์ของเขาไม่ถึงและนิ้วก็ไม่เคยฝึกแบบยูจีนมาหลังจากนั้นแจ็คบัตเลอร์ก็ทิ้งกีตาร์ลงแล้วก็เดินจากไปยูจีนกับวิลลี่ก็บรรเลงเพลงต่อ หนังก็จบเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ